สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับการเรียนในวันนี้ของเรานะคะ เราก็จะเรียนนะคะในส่วนของบทที่ 4 นะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า จีบวกเอียเป็นเจีย เสียง 4 เป็นเจี้ย ชีบวกอีเป็นชี ชื่อบวกเอิงเป็นเชิงนะคะ เฮบวกอัวเป็นหัว เสียง 2 เป็นหัวนะคะ เจี้ยชีเชิงหัวนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแปลว่าอะไรนะคะ เจี้ยชีตัวนี้นะคะ แปลว่า วันหยุด ในช่วง ปิด ภาคเรียนนะคะ เชิงหัวนะคะ ลูกแปลว่าชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เราจะเรียนก็คือ เจี้ยชีเชิงหัว ชีวิตในช่วงวัน ปิดภาคเรียนนั่นเองนะคะ หรือว่าชีวิตในช่วงวันหยุด ที่ปิดภาคเรียนนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรียนในส่วนแรกนะคะ ก็คือส่วนของคำศัพท์นะคะ ซึ่งคำศัพท์ในบทนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้า 28 นะคะ ก็คือในส่วนของคำศัพท์ที่มีรูปภาพนั่นเอง เด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันที่คำแรก เตอะบวกอูเป็นตูนะคะ เสียง 4 เป็นตู้ จีบวกเอียเป็นเจียนะคะ เสียง 4 เป็นเจีย คำนี้อ่านออกเสียงว่า ตู้เจียนะคะลูก ตู้เจียนะ ในภาษาจีนแปลว่าอะไรนะคะ ตู้เจียนะคะ ในภาษาจีนแปลว่า วัน หยุดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำที่2นะคะ ให้เด็กๆสังเกตตัวนี้นะคะ อันนี้เราซื้อก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะคำว่าสเก็ตบอร์ดนะคะ ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า เฮบวกอัวเป็นหัว เสียง2เป็น หัว ปอบวกอานเป็นปาน เสียง3เป็น ป่านนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า หัวป่านนะคะ หัวป่านแปลว่าอะไร หัวป่านแปลว่าสเก็ตบอร์ดนะคะสเก็ตบอร์ดนะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ ก็จะหมายถึงตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าโรลเลอร์สเก็ตนะคะ ไม่เหมือนกับสเก็ตบอร์ดนะโรลเลอร์สเก็ตก็จะเป็นเหมือนรองเท้าแล้วก็มีล้อใช่ไหมคะลูก ส่วนสเก็ตบอร์ดก็จะเป็นกระดานแล้วก็มีล้อนะคะ ซึ่งคนจีนเนี่ยเขานิยมมากเลยนะลูกนะ ทั้ง สเก็ตบอร์ดแล้วก็โรลเลอร์สเก็ตนะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันนะคะลูก แล้วก็มีนิสัยที่แบบชอบเดินมากนะคะ ตอนที่เราซื้อไปอยู่จีนก็คือเดินตลอดนะคะ แล้วคนจีนเขาก็จะมีเครื่องทุ่นแรงหรือ ทุ่นระยะเวลาในการเดินของเขาก็คือสเก็ตบอร์ดหรือโรลเลอร์สเก็ตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าคำว่าโรลเลอร์สเก็ตภาษาจีนพูดว่ายังไงนะคะ พูดว่า เลอะบวกอุนเป็นลุน เสียงสองเป็นหลุน เฮบวกวาเป็นหัว เสียงสองเป็นหัวนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า หลุนหัวนะคะ ลูกก็จะแปลว่า โรลเลอร์สเก็ตนะคะ โรลเลอร์สเก็ตนะคะ หลุนตัวนี้แปลว่าล้อนะลูกนะ หลุนแปลว่าล้อนะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ มบวกอิงเป็นนิง เสียงสองเป็นหมิง ชื่อบวกเอิงเป็นเชิง เสียงสี่เป็นเชิง เกะบวกอูเป็นกู เสียงสามเป็นกู จีบวกอีเป็นจีนะคะ เสียงสี่เป็นจี้นะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าหมิงเชิงกูจี้นะคะ ลูก หมิงเชิง หมิงเชิง แปลว่าชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียง กูจี้แปลว่าโบราณ หมิงเชิงกูจี้ก็คือ โบราณ สถาน ที่ มี ชื่อเสียงนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ จื้อบวกอาวเป็นเจ้า เสียงสี่เป็นเจ้า ก็บวกอูเป็นกูนะคะ แต่เป็นเสียงเบาเลยเป็นสระอุเป็นกุนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเจ้ากุนะลูกนะ เจ้ากุเนี่ยแปลว่าการดูแลเอาใจใส่นะคะ เจ้ากุแปลว่าการดูแลเอาใจใส่ และคำสุดท้ายนะคะ คำนี้เป็นการทับศัพท์มาจากภาษาไทยนะคะ อ่านออกเสียงว่า ซื้อบวกอานเป็นซานนะคะ พอบวกอินเป็นพิน เสียงสี่เป็นพิน จีบวกเอียเป็น เจียนะคะ ซานพินเจียนะคะ ซานพินเจียแปลว่า ถนน สำเพ็งนะคะ อันนี้คือการ ทับศัพท์นะคะลูก เป็นการทับศัพท์เสียงออกมานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรก ตู้เจียนะคะลูก แปลว่าวันหยุดนะคะ คำที่สองคือคำว่า หัวป่านนะคะ ก็คือสเก็ตบอร์ดนะคะ คำที่3คือ หลุน หัวนะคะ หลุนหัวคืออะไรลูก โรลเลอร์สเก็ต นะคะคำต่อไป หมิงเชิงกูจี้นะคะ แปลว่าโบราณสถานที่มีชื่อเสียงนะคะ ต่อไปคำว่าเจ้ากุนะคะ ที่แปลว่าการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ ซานพินเจียนะคะ ที่แปลว่าถนนสำเพ็งนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่มีรูปภาพนั่นเองค่ะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปหน้า 32 แล้วก็ 33 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ ซึ่งบทนี้มีแค่ 10 คำเอง น้อยมากนะคะ น้อยมาก อ่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ อ่ะ คำแรกถึงคำที่ 6 อิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพ ประกอบไปด้วยคำว่า ตู้เจีย ตู้เจียนะคะ ที่แปลว่าวันหยุดนะคะ คำที่2คือคำว่า หัวป่าน หัวป่านนะคะ ก็คือสเก็ตบอร์ดนะคะ คำที่3คือ หลุนหัว หลุนหัวนะคะ ก็คือ โรลเลอร์สเก็ตนะคะ คำที่4คือ หมิงเชิงกูจี้ หมิงเชิงกูจี้นะคะ ที่แปลว่า โบราณสถานเลื่องชื่อ หรือว่าโบราณสถานที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ต่อไปคำที่5 เจ้ากุ เจ้ากุนะคะ ที่แปลว่าการดูแลหรือการเอาใจใส่ และคำที่6ก็คือ ซานพินเจีย ซานพินเจียนะคะ ที่แปลว่าถนนสำเพ็งนะลูกนะ ต่อไปมาดูในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่ได้มีรูปภาพ มีแค่4คำ คำแรก เตอบวกอาเป็นตานะคะ เสียง3เป็นตา ซื้อบวกอวนเป็น ส่วนนะคะ อวน สระอวน แต่ความจริงนะคะ คำว่าตาส่วนถึงจะถูกต้องมีเสียง4ด้วยนะลูกนะ เป็น ส่วนนะคะ ที่จะแปลว่าการวางแผน เพราะฉะนั้นคำนี้ให้เด็กๆเติมเสียง4ลงไปตรงตัว R ให้เราซื้อด้วยนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าตาส่วนนะลูกนะ แปลว่าการวางแผนนั่นเองค่ะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ E บวก O เป็นโยนะคะ เสียง3เป็น เสียง2เป็น โย C บวก เยเป็น เซ เสียงสองเป็นเฉวนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าโยเฉวนะคะโยเฉวโยเฉวแปลว่าอะไรโยเฉวแปลว่าการทัศนศึกษานะคะโยย่อมาจากลุยโยที่แปลว่าการ ท่องเที่ยวนะคะ เฉวยย่อมาจากเฉวยฉีที่แปลว่าการเรียนนะคะโยเฉวก็คือการเรียนแบบท่องเที่ยวหรือการทัศนศึกษานั่นเองค่ะ อ่ะต่อไป เลอะบวกเอียนเป็นเรียนนะลูกนะเสียงสองเป็นเหรียญ เฮอบวกวันเป็น ฮวนนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าเหรียญฮวนนะคะลูกแปลว่าการเชื่อมต่อสัมพันธไมตรีหรือการเชื่อมไมตรีนะคะ และสุดท้าย จื้อบวกสระโอเป็นจัว มบวกโอเป็นโมเสียงสี่เป็นโมนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าโจโมนะลูกนะโจโมก็จะแปลว่าสุดสัปดาห์นั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์เรานะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะมีคำว่าอะไรบ้างคำแรก ตู้เจี้ย ตู้เจี้ยนะคะแปลว่าวันหยุดนะคะ คำที่สอง หัวป่านหัวป่านนะคะแปลว่าสเก็ตบอร์ดนะคะ คำที่สาม หลุนหัวหลุนหัวนะคะแปลว่าโรลเลอร์สเก็ตนะคะ คำที่สี่หมิงเชิงกู่จี้หมิงเชิงกู่จี้นะคะแปลว่าโบราณสถานอันเลื่องชื่อ นะคะคำที่ห้า เจ้ากุ เจ้ากุนะคะแปลว่าการดูแลหรือการเอาใจใส่นะคะ คำที่หกคำว่า ซานพินเจีย ซานพินเจียนะคะแปลว่าถนนสำเพ็งนะคะ ต่อไปคำที่เจ็ด ตาส่วน ตาส่วนนะคะแปลว่าการวางแผนนะคะ คำที่8คำว่า โยเฉ โยเฉนะคะแปลว่าการทัศนศึกษา คำที่9คำว่า เหลียนฮวนเหลียนฮวนนะคะที่แปลว่าการเชื่อมสัมพันธไมตรีหรือการเชื่อมไมตรีนะคะและคำสุดท้ายคำว่า จัวโม่จัวโม่นะคะที่แปลว่าสุดสัปดาห์นั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์นะคะเด็กๆถ้าสมมติว่าเด็กๆยังงงหรือยังไม่เข้าใจขอให้เด็กๆเปิดคลิปนี้ดูอีกก่อนนะคะหลังจากดูเสร็จแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีกค่อยทักหาเราซื้อนะคะก็คือเดี๋ยวดูคลิปหลายๆรอบให้เรา ให้เราแบบทบทวนตัวเองก่อน ถ้าไม่เข้าใจจริงๆค่อยสอบถามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่นี้ ต่อไปในส่วนของการบ้านนะคะ เราซื้อก็จะให้เด็กๆเนี่ยวงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตามหัวข้อต่อไปนี้ก็คือจะมีทั้งหมด4ข้อนะคะ ก็จะมี ข้อคำถามให้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะ ว่ามันสัมพันธ์กับหัวข้อไหนก็ให้วงกลม อันนี้เด็กๆเคยทำไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนการบ้านของเรา ก็จะมีแค่นี้นะคะสำหรับในการเรียนวันนี้ เราซื้อก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเด็กๆสงสัยหรือมีข้อสอบถาม ก็ค่อยสอบถามนะคะ ให้ดูคลิปก่อน หลายๆรอบนะคะ ไม่เข้าใจค่อยถามเนาะค่ะสำหรับในการเรียนของเราก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คาบหน้านะคะสำหรับวันนี้เราซื้อต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ